โอ้โห น่ากินมากครับ เดือดปุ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 ดเลย แม่อยากให้คลิปเนี่ยมีกลิ่นจริงนะ โอ้โห และยิ่งใส่ ใบ ขึ้นช่ายขึ้นไปเนี่ย ยิ่งหอม น่ากินมากครับ โอ้โห สุดยอด เอาละครับ สวัสดีครับ แม่ทำลูกกินกับ Maxday นะครับ วันนี้มีความอยากครับ กระหายในการอยากทานซุปครับ นะซุปไก่ นะครับ เริ่มต้นขึ้นมาครับก็ต้องเตรียมผักก่อนนะครับ แม่ก็จะทำการหั่นแครอทก่อนเลยฮะ ซุปไก่เนี่ยขาดไม่ได้คือแครอทนะครับ การหั่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้จะหั่นเป็น แว่นๆก่อนนะ แล้วเอามาหั่นเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีคำอ่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นหอมใหญ่กันนะครับ หอมหัวใหญ่ อันนี้นี่หั่นไปก็น้ำตาไหลไปทีนะฮะ สำหรับหอมหัวใหญ่ เราใช้แครอท1ลูกนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่2หัว นะครับ กินกัน4คนนะครับ ช่วยให้น้ำซุปหวานครับ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ มะเขือเทศครับ ขาดไม่ได้อีกเช่นกัน นะครับ สำหรับในการทำซุปนะครับ ไก่ที่ใช้ในวันนี้นะครับ เป็นไก่ เขาเรียกว่าไก่ น่อง ส่วนสะโพกนะครับ ด้านบนนะครับ ไก่เนี่ยผมว่าส่วนเนี้ยนะครับ ส่วนเนื้อน่องเนี่ยอร่อยที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทานข้าวมันไก่ ไก่ทอด ไก่ต้มอะไรก็ตาม ผมว่าส่วนเนี้ยสุดยอดแล้ว นะครับ ถ้าไม่กลัวอ้วนนะ แต่บางคนเขาก็เอา ไก่ที่เป็นเนื้ออกนะครับ ไขมันน้อยนะฮะ เน้นโปรตีน แต่ผมว่าเนี่ยแหละสุดยอดแล้วครับ มาต้มซุป หั่นนี่ตาม ความต้องการเลยครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ มีค่อนข้างทื่อนิดนึงนะ หลังจากหั่นไก่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไก่มาใส่หม้อนะครับ แล้วก็ต้มนะครับ ต้มไก่ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ ต้มไก่เนี่ยเอาความคาว เอาสิ่งสกปรกออกก่อน เหมือนเป็นการลวกไก่นะครับ แม่ผมก็จะต้มนะ ปิดฝารอน้ำเดือดนะครับ ต้มน้ำทิ้ง นะครับ เนี่ยพอน้ำเดือดแล้วมันจะมีฟองออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็เอาไก่เนี่ยแยกออกมาก่อนต่างหากนะครับ ส่วนน้ำนั้นก็ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเตรียมกระเทียมนะครับในการต้ม อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ ให้พอกับปริมาณ ผักแล้วก็ไก่นะครับ แล้วก็เอากระเทียมที่บุบไปแล้วใส่ลงไปนะครับ น้ำปลาครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะฮะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ใส่รสดีครับ 1 ช้อนชาพูนๆ 2 ช้อนชาพูนๆเพราะว่า น้ำเราค่อนข้างเยอะนะครับ ปิดฝาครับรอเดือด นี่ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ ไก่ลงไป ไก่ที่เราต้มไว้ตอนแรกนะฮะ บางคนจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูก็ได้นะ หรือจะเปลี่ยนเป็นซี่โครงหมูก็ได้นะครับ เป็นซุปซี่โครงหมูก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกเป็นน่องไก่นะ เรารอเดือดพอเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยครับ หอมใหญ่นะครับ แครอท มะเขือเทศใส่ลงไปเลย ระหว่างรอเดือดนะครับ เรามาเตรียมผักโรย นะฮะ แม่ก็จะหั่นขึ้นช่ายนะครับ กำหนึ่งเลยครับ เอาไว้ใส่ปิดท้ายนะครับ พอซุปของเราเดือดนะครับ เราก็เอาขึ้นช่ายใส่ลงไป เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปเราด้วยนะครับ สดน้ำซุปร้อนๆนะฮะ อร่อยมากครับเมนูนี้ผมชอบทานมากตั้งแต่เด็กแล้วนะครับไก่ต้มซุป ฝีมือคุณแม่นะครับ ปิดฝารอเดือดอีกทีนึงนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆให้เข้าเนื้อ วันนี้มีน้ำพริกเผาด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขอทานก่อนนะฮะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ